รอดตัวไปนะครับมาโกโตะเทกุราโมริกุนซือ บีจีปทุมยูไนเต็ดครับที่มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมถึงการตัดสินของผู้ตัดสินนะครับโดยล่ามเนี่ยแปลออกมาว่าเทกุพูดว่าโกงนะครับในภาษาญี่ปุ่นนะครับทำเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องร้อนมากๆเลยแต่สุดท้ายครับเทกุรอดโดนแบนเฉยเลยนะครับเรื่องนี้บทสรุปมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมปั๊บทันทัศน์จะเล่าให้ฟังครับก็เรื่องนี้นะครับมันเกิดขึ้นหลังจากที่ บีจีปทุมนะครับบุกไปแพ้ราชบุรีหนึ่งต่อสี่ครับในศึกไทยลีกย้อนไปนัดที่สามที่ผ่านมานะครับเกมนั้นนะครับมันมีประเด็นดราม่าก็คือเจ้าโอครับสรนนท์อนุอินทร์นายทวารของ บีจีปทุมเองก็มีการออกไปเล่นนอกเขตโทษนะครับแล้วก็ใช้มือเล่นเนี่ยทำให้ผู้ตัดสิน ให้ใบแดงทางสรานนท์ไปนะครับ บีจีเหลือสิบคนและสุดท้ายก็แพ้ไปหนึ่งต่อสี่คือไม่สามารถจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ไม่สามารถจะกลับคืนสู่เกมได้เนื่องจากผู้เล่นเนี่ยก็น้อยกว่าด้วยและจังหวะที่ราชบุรีได้จังหวะฟรีคิกแล้วพวกเขาก็ยิงเข้าทำให้หนีห่างไปนะครับสกอร์ในเกมนั้นเทกุเองก็ให้สัมภาษณ์เดือดเหมือนกันนะครับหลังจบเกมนี้นะครับตอนแรกเนี่ยคือเราฟังกันเป็นภาษาไทยนะครับก็ฟังจากที่ล่ามของทาง บีจีแปลมาเหมือนจะมีการพาดพิงไปถึงกรรมการนะครับว่าตัดสินโกงนะครับโดยล่ามที่แปลมาคือวงทวัฒน์กันธรากรกิตินะครับโดยล่ามแปลมานะครับว่าการตัดสินดูไม่ยุติธรรมทำให้เราต้องเล่นสิบคนตั้งแต่ต้นเกมมันเป็นจังหวะแฮนด์บอลก็ช็อกเหมือนการโดนฟ้าผ่าตรงนั้นเราต้องแข็งแกร่งกว่านี้ต่อให้โดนโกงหรืออะไรก็ตามนะครับไอ้คำว่าโดนโกงนี่แหละครับทำเอาเรื่องนี้มันต้องส่งไปถึงที่คณะกรรมการพิจารณาวินัยและก็มารยาทนะครับเนื่องจากมันเป็นการพาดพิงไปถึงบุคคลที่สามนะครับในทางเสียหายอาจเป็นการเข้าข่ายวิพากษ์วิจารณ์กรรมการผ่านสื่อได้นะครับล่าสุดเนี่ยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลเองก็เอาผู้เชี่ยวชาญครับด้านภาษามาถอดเทปฟังนะครับปรากฏว่าสุดท้ายไปฟังแล้วเนี่ยเทกุไม่ได้พูดคำว่าโกงนะครับจึงไม่ได้มีการลงโทษเทกุแต่ไปลงโทษที่ล่ามของเทกุแทนนะครับ คณะกรรมการพิจารณาวินัยและมารยาทนะครับมีมติเอกฉันท์เลยนะครับก็เตือนนะครับส่งสื่อเตือนเท่านั้นให้กับทางนายวงทวัฒน์กันธรากรกิตินะครับเจ้าที่ล่ามของทาง บีจีปทุมว่าให้แปลภาษาตามความที่เป็นจริงนะครับไม่บิดเบือนคำแปลจนอาจทำให้บทสัมภาษณ์เข้าข่ายการวิพากษ์วิจารณ์ผ่านสื่อได้ต่อไปนะครับเรื่องนี้นะครับมันทำให้เห็นถึงว่าการพูดหรือการแปลที่ผิดเพียงแค่คำเดียวเนี่ยมันอาจส่งผลใหญ่มากๆนะครับต่อเรื่องของภาพรวมของทีมนะครับหรือว่าบทสัมภาษณ์ที่มันผิดเพี้ยนไปมากนะครับนี่คือบทเรียนนะครับจริงๆ บี จี ผมก็ไม่ค่อยเจอเคสแบบนี้หรอกครับหรือว่าในไทยลีกด้วยก็ตามไม่ค่อยเห็นเคสแบบนี้อาจจะเป็นเคสแรกเลยก็ได้นะครับที่ได้มีการลงโทษในลักษณะแบบนี้ที่มีการ แปลผิดความหมายแล้วมันผิดในความหมายสำคัญด้วยจากอาจจะบอกว่าไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ไม่ค่อยแฟร์อาจจะบอกว่าเป็นโกงเลยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนคำบางคำแล้วให้เกิด Impact ที่มันหนักเหมือนกันนะครับก็เป็นบทเรียนของทั้งล่ามคนนี้เองรวมถึงล่ามคนอื่นๆด้วยในศึกไทยลีกนะครับมีบทเรียนมีต้นขั้วมาแล้วเนี่ยก็ทำให้ต้องมีการให้สัมภาษณ์หรือว่าการแปลให้มันละเอียดรอบคอบมากกว่านี้นะครับและแฟนๆล่ะครับมองว่าในซีซั่นนี้ครับ บีจีปทุมที่อาจจะไม่ได้โชว์ฟอร์มเปรี้ยงป้างตั้งแต่ในเกมแรกๆนะครับรวมถึงมีการแพ้คาบ้านให้ระยองไปด้วยเนี่ยพวกเขาจะไปจบที่อันดับเท่าไหร่นะครับลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยในคลิปนี้ครับ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตามช anel YouTube ไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬากันนะคะ